นี่นะคะทุกคน เรามาเอ่อเราจะขึ้นไปที่ถ้ำหลวงนะคะถ้ำหลวง เอ่อตอนนี้เขามีบริการ ขึ้นรถ สองแถวไปนะคะเอ่อเขาไม่ให้เอารถขึ้นไปถึงที่ที่ถ้ำเนาะก็มีนักท่องเที่ยวเยอะ
ไอ้นั่งมาเลย มาก็มี
แล้วก็เอ่อคนละยี่สิบบาทนะคะถ้าเรามาถึงที่นี่จุดพักรถนี้นะคะ มันดังตั้งแต่ไหนปะ
อ่า โดดมีคนนั่งกันในตี
ต้องต่อรถหลายต่อนะคะ ยังไม่ถึงยังไม่ถึงถ้ำหลวง มีดอกไม้สวยๆไปด้วยนะคะตอนนี้ก็นั่ง รถรางใช่ไหมนี่รถราง ไม่ถ่ายแล้วค่ะ ไม่ถ่ายแล้วค่ะ ไม่ถ่ายแล้วค่ะไปเลยค่ะ นี่นะคะที่นี่เขาเรียกว่า เอ่อถ้ำหลวงนะคะถ้ำหลวงที่สิบสามหมูป่าที่มาติดไว้ตรงนี้เนาะตอนนี้เขาปรับปรุงเป็นที่ท่องเที่ยวแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ข้างในถ้ำก็จะมีเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าข้างในถ้ำมีอะไรบ้างเนาะ น้องทิพย์ก็เพิ่งเคยมาถึงครั้งแรกนะคะตั้งแต่ที่สิบสามหมูป่าที่มาติดอยู่ตรงนี้เนาะเพิ่งเคยมาถึงครั้งแรกนะคะ ก็ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในถ้ำกันนะคะ กูแท้ นี่ อยู่ปากถ้ำปากถ้ำแล้วนะคะนี่คือปากถ้ำนี่คือบรรบรรยากาศตอนที่สิบสามหมูป่า ติดถ้ำนะคะฮะ อันสิบสามกูมาติดถ้ำที่ไหนนะอันไหนเปิ้นเป็นรูปเปิ้นอันเปิ้นเหตุการณ์นะ
อ๋อเหตุการณ์ที่ไหน
เออ รูปภาพที่ตอนทำงานตอนที่ สิบสามหมูป่าติดถ้ำเนาะ จะทำรูปปั้นใหญ่ๆไว้นี้นะคะ แล้วก็โอ้โห เข้ามาในปากถ้ำก็อากาศแบบ รู้สึกเย็นเย็นเลยนะคะ
ขอนั่งเลย
เนาะเขาว่าตั้งนั่งเลยเนาะ ข้างในเข้าไปเข้า เข้าไปเดินถึงข้างในได้นะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีคนเข้าไปด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องทิพย์จะ เข้าไปดูนะคะ อ๋อ นี่ อันนี้คือเป็นอุปกรณ์ แล้วก็เป็นรองเท้าอะไรของ สิบสามคนนะคะ เด็กสิบสามคนนั้นนะคะนี่นี่เป็นอุปกรณ์ที่ช่วย ออกมานะคะทั้งหมดเลยนะคะเสื้อผ้าก็มีหมวกก็มีรองเท้าก็มีกระเป้ก็มีมีทุกอย่างนะคะ ก็จะเอามา จะเอามาโชว์ไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ดูได้เห็นเนาะเหมือนเราได้ดูอยู่ในตอนที่ ที่เกิดขึ้นเนาะ เราน้องทิพย์ก็ติดตามในไลฟ์สดหรือติดตามในทีวีมา มาติดติดอยู่นะคะ นี่นี่ปากถ้ำ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะคะ เข้าไปโอ้อากาศ อากาศเข้ามาในถ้ำก็อากาศเย็นมากเลยนะคะ อ๋อทางถ้ำนี้เขาจะมีไฟติดไว้ทุกที่นะคะก็จะสว่างสว่างหน่อยนะคะ เขาก็น่าจะไม่ให้เข้าไปดึกเนาะ ตรงนี้น้องทิพย์ลงมาถึงที่ ใต้ท้องที่เอ่อใต้ท้องที่กว้างๆอ่ะนะเนาะ เข้ามาถึงแล้ว แล้วก็มันจะมีจุด เดินอีกนะคะทางนู้นทางนู้นจะเป็นที่ขึ้นไป มันจะมีที่ขึ้นไปอีกนะคะนู่น ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะมากเลยนะคะที่ถ้ำหลวงนี้ เอ่อ อืม นี่ก็คือ อ่า <laughs> อันนี้คือบรรยากาศที่ข้างในข้างในปากถ้ำนะคะที่นี่มันเป็นโถงโถงใหญ่มากเลยนะคะมันเป็นห้องโถงใหญ่ๆแบบนี้เนาะ ถ้าพี่ๆคนไหนถ้าอยากมาเที่ยวถ้ำหลวงอยากจะเข้าไปในจุดที่เขา ประชุมกันหรือจุดต่างๆเขาก็จะมีเดินเข้าไปอีกแต่ตอนนั้นมันจะมืดนะคะ ก็น้องทิพย์ก็ถ่ายมาไม่ได้นะคะมันมืดมากมันไม่เห็นนะคะ อย่างนั้น ขึ้นกันด้วยเนาะ ทำไมเราออกกันเนาะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคน เพราะนักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวกันเยอะมากเลย แล้วก็ตรงนี้ก็โหดู บรรยากาศ เดี๋ยวเราขึ้นเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนนะคะจะมีหินสวย ทางนี้น่าจะขึ้นได้อยู่ ไอเสียงคือนะ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนเนาะมีอะไรอันนี้จะถ่ายได้ได้อยู่นะคะมันไม่มืดสักเท่าไหร่ เอาลงอ่ะโอ้ยต้นต้นต้น <laughs> ก้นถุยกันเอามีอะไรอีกอะข้างล่าง เอียงแทง เหนื่อย ข้างบนนี้ก็จะมี อีกถวงหนึ่ง เราจะลงไปอีกนะคะ เพื่อความรู้ของเรา อยากรู้อยากเห็นนะคะ เหนื่อย แล้วก็ เราลงลงไปดูพร้อมๆกัน ตรงไหนที่เขาห้าม ตรงไหนที่เขาห้าม ห้ามลงก็มันก็จะมีที่กั้นอยู่ที่ไหน ที่ลงได้เขาก็จะไม่มีที่กั้นให้นะคะ นี่ไม่ห้ามนะคะนี่ลงได้อยู่ อ๋อ ถึงละ อ๋อจะมีหิน อันนี้เป็นหิน ให้เรามาดูหินสวยๆ อ๋อ หิน
หินใสๆ
อ๋อหินอันอันเฮอๆน่ะเนาะ อ๋อ มาลง
เอาไปหา
ถ้าเข้ามาถ้ำที่มันจะมีรูเข้าไปนู่นเข้าไปนี่ได้ หลากหลายนะคะนี่กาดแทงเหนือ ปอกอะ <laughs> ปอกว่ะ ปอกเมื่อ โอเคก็จะมีประมาณนี้นะคะข้างบนนี้ก็ อยู่ใกล้ๆเราก็จะถ่ายได้อยู่เขาจะมีไฟให้เรา ส่องได้อยู่นะคะ เจ้าแม่นางนอนนะคะ แล้วก็ทางนี้ก็จะมีที่ขึ้นไปมี มีรูปปั้นของจ่าแซมนะคะจ่าแซมที่เป็นคน เข้ามาช่วยสิบสามหมูป่าที่ เอ่อที่เกิดเสียชีวิตตรงนี้ไปนะคะ ก็จะมีรูปปั้นอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมี
พิพิธภัณฑ์ของ อุปกรณ์ของ
ปั้นจ่าแซมอยู่ตรงนู้นโอ่งอยู่ตรงนู้นเลยนะคะ
สิบสามหมูป่าอยู่ตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวเราไปดูกันข้างใน ข้างใน ข้างในนั้นก็จะมี จะมี ที่ระลึกอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะเราไปดูกัน นี่ค่ะนี่คือ รูปปั้นของจ่าแซม เพื่อเป็นเกียรติของจ่าแซมนะคะ จะเป็นมีรูปหมู ข้างล่างนะคะจะเป็น สิบสามตัวนะคะสิบสามหมูป่าเนาะ นี่ ที่นี่ถ้ามาถึงก็ต้องถ่ายรูปนะคะ ที่ระลึก ถือว่าเรามาถึงถ้ำถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแล้วนะคะที่นี่
ค่ะ ข้างในนี้ก็จะมีพิพิธภัณฑ์แล้วก็มี รูปวาด นะคะ รูปวาดด้วยมือนะคะ เป็นอาจารย์เฉลิมชัยที่ที่เชียงรายที่ที่วัดร่องขุนนั้นเนาะที่มา ที่มาตกแต่งแล้วก็มาวาดวาดไว้ด้วยมือนะคะ แล้วก็จะเป็น ทุกคนนะคะ ทุกท่านที่มาช่วยในถ้ำเนาะวาดไว้รวมๆกันไว้หมดเลยนะคะไว้นะคะ แล้วก็ข้างนอกก็จะมีรูปปั้นจะแซมนะคะ ก็อยู่ข้างนอกนี้นะคะ ก็จะมีของที่ระลึกให้เราซื้อกลับไปบ้านด้วยนะคะ ที่เรามาถึงที่ขุนน้ำนางนอนเนาะ ก็ จะ มีประมาณนี้นะคะ แล้วก็ในถ้ำเราก็ถ่ายรูปได้ดีนะคะ สวยด้วยนะคะ นี่ก็มีพี่สาวพาน้องทิพย์ มาเที่ยวนะคะ พาครอบครัวมาเที่ยวนะคะ
โอเคค่ะพี่ๆทุกคนตอนนี้น้องทิพย์ก็ได้พาพี่ๆทุกคนได้เที่ยวที่ท่องเที่ยวของแม่สายแล้วนะคะถ้ำหลง แล้วก็ เอ่อทำทำถ้ำปลาเนาะถ้ำหลงถ้ำปลาเราก็มาเที่ยวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถกลับบ้านแล้วนะคะ วันนี้ทริปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อย่า ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องทิพย์ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจด้วย ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย